ครับตอนนี้กาก้าก็อยู่กับ โลโก้ที่ท่านผู้ชมหลายท่านต้องคุ้นเคยแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีกับ YSS โช้คอัพ วันนี้กาก้าไม่ได้มาเพื่อแนะนำโช้คแต่เราจะมาทดสอบโช้คที่ใส่กับรถเข้าไปแล้วว่าการขับขี่โช้คเดิมกับโช้คที่เป็นโช้ค คุณภาพสูงขึ้นความแตกต่างของโช้คจะเป็นยังไงและความนุ่มนวลของโช้ค จะดีขนาดไหนรวมไปถึงการสั่นสะเทือนของรถจะเป็นยังไง โดยมิติของเอ่อรถรุ่นนี้แล้วเนี่ยช่วงล่างเขาก็จะดีอยู่แล้วแต่ทำไมเราถึงต้องเสริมสมรรถนะเพิ่มเข้าไปอีกโดยที่เราจะต้องใส่โช้คอัพที่เป็น เกรดที่อัพสูงขึ้นว่าพูดง่ายๆว่าเพิ่มความนุ่มนวลแล้วก็กระชับแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นโดยที่เราได้นำ YSS มาใส่กับรถรุ่นนี้เพื่อทำการทดสอบในการขับขี่บนท้องถนนรวมไปถึงการขับขี่ที่ใช้งานเหมือนสนามจริงเดี๋ยวกาก้าจะพาไปทดสอบครับว่า YSS เขาให้มาโช้ครุ่นนี้ กับรถรุ่นนี้การขับขี่แบบกาก้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
ในสนามดริฟต์นั้น มันจะต้องใช้แรงเหวี่ยงของตัวรถพอแรงเหวี่ยงของตัวรถบวกกับพวงมาลัยที่เราเลี้ยว อ่าแรงเหวี่ยงก็จะเกิดความเหวี่ยงมากขึ้นรวมไปถึงการเบรกพอเราเบรกในทางที่มันเป็นทางเลี้ยวความแตกต่างก็จะแตกต่างออกไปอีกระหว่างโช้คเดิมกับโช้คที่เป็นโช้ค YSS อ่า YSS พอเราใช้โช้คที่เป็นโช้ค YSS ทำการทดสอบ พอเราแรงเหวี่ยงเราเหวี่ยงเข้าไปในตัวโค้ง การอ่าสมดุลของตัวรถก็จะมีมากขึ้นรวมถึง ทำให้ท้ายปัดหรือหน้าดื้อก็จะน้อยลงเพราะว่าตัวโช้คนั้นได้กระชับซับแรงกระแทกและก็มีแรงดูดระหว่าง ตัวรถกับกับช่วงล่างทำให้รถนั้นไม่กระดอนแล้วก็ไม่มีอาการเสียอาการในเวลาที่เราเข้าโค้งรวมไปถึงเวลาที่เราเบรกในโค้งพอเราเบรกในโค้งเนี่ยท้ายรถก็จะกระดกขึ้นพอท้ายรถกระดกขึ้นการควบคุมก็จะยากมากขึ้นจะทำให้ผู้ขับขี่บางท่านตกใจแล้วก็เบรกมากขึ้นพอเบรกมากขึ้นบวกกับการเลี้ยวพวงมาลัยมากขึ้นจะทำให้รถนั้นหมุนแล้วก็เสียการทรงตัวได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญพยายามอย่าตกใจในเวลาขับขี่ที่เป็นทางที่เรามีเกิดรถเกิดอาการแล้วพยายามมีสตินิดนึงก็จะช่วยแก้รถได้แต่ YSS เขาช่วยซับแรงกระแทกตรงนั้นได้ช่วยดูดซับรถลงให้ลงกับพื้นได้โดยที่ผู้ขับขี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรมากเลย ที่สำคัญนะครับ การจะทำให้โช้คนุ่มหรือโช้ควิ่งแล้วสั่นสะเทือนน้อยไม่ได้เกิดจากตัวโช้คซะทีเดียว เราจะต้องเช็คลมยางให้เหมาะสมกับพื้นถนนแล้วก็การเดินทางของแต่ละครั้งว่าการลมยางนั้นเราจะต้องเติมลมยางเท่าไหร่เพราะลดแรงสั่นสะเทือนรวมไปถึงการปรับโช้คในการขับขี่ของแต่ละเส้นทางจะต้องปรับโช้คนั้นให้เหมาะสมกับเส้นทางที่เราเดินทางโช้ค YSS มีการปรับระดับได้ความหนืดความแข็งความกระด้างโช้ค YSS เขาปรับได้ต้องไปศึกษาดูครับโช้คแต่ละรุ่นการปรับความนุ่มนวลนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปสำหรับกาก้าวันนี้ได้ทดสอบแล้วว่า YSS เขาทำมาเพื่อรถ เอส ยู วี รวมถึงรถกระบะ ใช้งานได้ดีแน่นอนแตกต่างจากโช้คเดิมแน่นอนขนาดผมใช้โช้คที่เป็นรถแข่งอยู่แล้วสมรรถนะสูงขึ้นไปอีกแต่พอมาขับเป็น YSS กับรถ เอส ยู วี สมรรถนะใกล้เคียงกันกับที่ใช้กับการแข่งขัน โช้คการแข่งขันก็จะเป็นอีก step หนึ่งก็เป็น step ที่ซับได้มากขึ้นแต่ไปใช้กับรถบ้านก็จะไม่เหมาะสมเท่านั้นเอง ก็ความแตกต่าง โช้ค YSS กับรถบ้านก็แตกต่างกันแต่ขอนิดนึงว่าถ้า YSS ทำให้ดูดซับแรงกระแทกหรือเวลาที่ จ้ำเนินขึ้นคอสะพาน ช่วยซับแรงกระแทกตรงนี้ให้อีกนิดนึงหรือให้เขานั้นคลายตัวช้าลงหรือดีดตัวช้าลงอีกสักนิดนึงโช้คจะทำงานได้ดีและการขับขี่จะนุ่มนวลการเดินทางไกลจะสะดวกสบายไม่เมื่อยอย่างแน่นอนแล้วก็กาก้าก็ได้ทดสอบจบลงไปแล้วเดี๋ยวกาก้าก็จะเดินทางกลับบุรีรัมย์ไม่ไม่ใช่จากบุรีรัมย์กลับกรุงเทพ จะลองลูดดูว่าการขับขี่ที่ถนนจริงกับพื้นถนนที่ไม่ค่อยเรียบ ว่ารถนั้นจะกระเด็นกระดอนขนาดไหนแต่ที่ลองมาแล้วปัญหานี้ไม่มีแต่ก็ต้องทดสอบกลับอีกรอบนึงครับ